ไปแล้วเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ ท่านบิ๊กตู่ท่านนายกรัฐมนตรี ก็ สั่งเลยครับ อยู่ในมติครม.นั้นว่าให้บรรจุยุทธศาสตร์ชาติเนี่ย เข้ามาในแผนพัฒนา สาม ปี และแผนพัฒนาประจำปีของประเทศ แล้วก็ให้กพล ให้กพ ให้สำนักงานสภาเศรษฐกิจสังคมแห่งชาติ ให้ปปท.สนับสนุนปปช.ในเรื่องการ ยุทธศาสตร์ชาตินะครับ แล้วก็ท่านสนับสนุนเงิน ในเรื่องการป้องกันและปราบปรามการทุจริตเมื่อปี ห้าแปด ประมาณ สองพัน ล้าน ประมาณ สองพัน ล้าน ให้ปปช.อย่างเดียวเนี่ย หนึ่งพันห้าร้อย ล้าน นะครับ ส่วนปีหน้าประมาณ สองพันแปดร้อย ล้าน ให้ปปช.อย่างเดียว หนึ่งพันแปดร้อย ล้าน คือไม่เคยมีมาเลยนะฮะ มากขนาดนี้ เพราะฉะนั้น ท่านบิ๊กตู่เนี่ยท่านให้ความสนใจมาก ผมชมเชยนะที่นี้เสียงดังฟังชัดเลยอัดเทปไปให้ท่านด้วย นี่ท่านอยากจะย้อนถามว่า ยุทธศาสตร์ชาติมันว่าอะไร ยุทธศาสตร์ชาติที่ท่านนายกรัฐมนตรี ยอมรับให้ความสำคัญและให้ประเทศชาติทั้งหมดเนี่ย ทั้งประเทศเนี่ยยึดถือร่วมกัน มันมีอยู่ทั้งหมด ห้ายุทธศาสตร์ ยุทธศาสตร์แรกเป็นเรื่องยุทธศาสตร์ของงานป้องกันครับนั่นก็คือการปลูกและปลุกจิตสำนึกในการต่อต้านการทุจริต เน้นการปรับเปลี่ยนฐานความคิดของคนในทุกภาคส่วนในการรักษาประโยชน์สาธารณะ หมายความว่า ท่านต้องไปช่วยปลูกและปลุกจิตสำนึกคนในเทศบาลของท่าน ในอบต.ของท่านให้มีจิตที่จะต่อต้านการทุจริตรังเกียจการโกงไม่ยอมจำนนไม่ยอมแพ้ต่อการโกงต่อสู้กับมันยืนหยัด นี่เรียกว่ายุทธศาสตร์ที่หนึ่ง ผมสรุปง่ายๆให้กัน ถ้าพูดอย่างนี้ผมนึกถึงคำพูดของพลเอกเปรม ติณสูลานนท์ประธานองคมนตรีและรัฐบุตร ท่านไปพูดที่ปปช.ไปพูดที่วปอ.ไปพูดที่ดีด้าพูดดีมาก ใจความสรุปที่ท่านพูดเนี่ยนะครับก็คืองานป้องกันเนี่ย ท่านบอกว่า ต้องรังเกียจการโกง ต้องสร้างกระแสสังคมให้ต่อต้านการทุจริต คนจะรวยเท่าไหร่ก็ไม่นับถือถ้าคุณคือคนโกง คนรวย อย่าไปนับถือ ถ้าเผื่อเขามีรวยมาจากการโกง ต้องใช้ความรุนแรงรวดเร็วเด็ดขาดในการขจัดการโกง รุนแรงรวดเร็วเด็ดขาดเป็นสโลแกนของทหารม้า รุนแรงรวดเร็วเด็ดขาด เริ่มแต่รวดเร็ว ต้องทำงานด้วยความรวดเร็ว อย่าไปล่าช้า ให้คนโกงถูกลงโทษโดยเร็ว แต่อย่างว่าแหละครับกระบวนการสอบสวนเนี่ยมันต้องโปร่งใสเปิดโอกาสให้เขาต่อสู้ที่ผมยังไม่เล่าท่านฟังเลยว่ากระบวนการเป็นยังไงกระบวนการมันยาวทีเดียวเพราะฉะนั้นท่านอาจจะดูว่าปปชทำงานช้าแต่ท่านครับมันต้องเปิดโอกาสให้เขาต่อสู้ ให้เขาเอาพยานหลักฐานมาพยานบุคคลพยานเอกสารพยานวัตถุ หรือถ้าหามาไม่ได้ก็จะให้เราไปหาที่อื่นมาปปชก็จะไปหามากว่าจะหามาได้ท่านเอ้ย ธนาคารบางแห่งก็ไม่ยอมให้ statement ไม่ยอมให้สัญญาหรือไอ้ หลักทรัพย์ หรือการเป็นหนี้อะไรมาให้เราง่ายๆหรอกเพราะเขาก็รักษาผลประโยชน์ลูกค้าถูกไหมครับ ทีนี้ถ้าเราไม่มี statement ไม่มีรายการเคลื่อนไหวทางการเงินเราก็ลงโทษเขาไม่ได้ ไอ้คนที่โกงอ่ะ เราต้องไปขอจากกรมการขนส่งทางบก เราต้องไปขอจากกรมสรรพากรต้องไปขอจากกรมพัฒนาธุรกิจการค้าต้องไปขอจากกรมชลประทานกรมที่ดินเยอะแยะไปหมดอ่ะมันเลยช้า จะขอความเห็นใจว่าปปชเนี่ย มันต้องทำงานอย่างละเอียดรอบคอบการที่เราจะทุบหม้อข้าวคนสักคนเนี่ยต้อง เก่ง ไม่ใช่ทำลวกๆถูกไหมครับเขารับราชการมาทั้งชีวิตโถ เราชี้มูลเขาทุจริตต่อหน้าที่นี่ไล่ออกเลยนะ